ครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับรายการที่เราปรารถนาอยากให้ท่านมีความสุขตลอดเวลา
อืม
ด้วยทั้งสุขกายและก็สุขใจ
อือหือ
และที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ก็ตามขอให้ท่านนั้นสวยตลอดไปด้วยการดูแลเอาใจใส่ตัวเองอย่าคิดว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วเราก็ปล่อยไป
ครับ
เพราะจริงๆแล้วธรรมชาติดึงเราลงแต่เราก็ดึงตัวเราขึ้นได้
ใช่เพราะว่าปณิธานของพวกเราเราจะอยู่กันให้ถึงหนึ่งร้อยปี
แน่นอนค่ะ
เออ
แต่ไม่ใช่อยู่อย่างคนที่ ต้องให้คนอื่นมาช่วยเหลือนะคะ
เป็นผัก
อ่า
อย่างที่หลายหลายคนเห็นเอออยู่แบบป่วยกระสอบกระแสะไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา เราอยู่แบบชนิดเดินเหินไปได้แม้ว่าจะต้องใช้ไม้ทงไม้เท้าบ้างก็ไม่เป็นไรเข้าห้องน้ำห้องท่าได้วันก่อนดูรายการโทรทัศน์ปรากฏว่ามีอาจารย์มหาลัยคนหนึ่งนะคะอยู่ได้
ใช่ อืม ครับ
หนึ่งร้อยสิบสอง ปี
แล้วก็ยังแข็งแรง
และยังแข็งแรง
คือสมองยังแจ่มใสยังสามารถพูดคุยอะไรกันได้การเดินเหินอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่รู้นะต้นพี่ว่าชีวิตพี่ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะสมมติพี่ไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆนะ
ครับ อือหือ
พี่ว่าพี่น่าจะอยู่ได้นะ
โอ้ยสบายเพราะอาจารย์คิดแล้วก็ปรับทัศนคติให้เข้ากับโลกได้
เพราะพี่ คือหนึ่งพี่เป็นคนไม่ป่วย
ใช่
นะคะไอ้ประเภทปวดหัวตัวร้อนปวดท้องอะไรเงี้ยพี่พี่เป็นคนที่น้อยมากลูกน้องเป็นพี่ไม่เป็น
อืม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 
นะคะ สองพี่เป็นคนไม่สูบบุหรี่
อ่า
นะโรคมา
เลี่ยงมลพิษทุกอย่าง
อ่าพี่เป็นคนไม่ดื่มเหล้า
ครับ
นะคะ น้ำที่พี่ชอบดื่มมากที่สุด
อืม
คือน้ำเย็น
อ๋อน้ำเปล่าธรรมดานี่เลย
ไม่ใช่น้ำอัดลมไม่ใช่น้ำผลไม้ไม่ใช่น้ำพันช์หรืออะไรทั้งสิ้น
อ่า ครับครับ
แต่เป็นน้ำเย็น
ซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วอ่าฮะ
อ่าฮะ ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้า
เออ
นะคะแล้วก็ไม่ได้ดื่มพวกที่เป็นน้ำอย่างอื่น
ไม่ทำลายร่างกายอ่ะ
อ่าพี่ไม่ได้ทำอะไรที่ทำลายร่างกาย
ครับ
งั้นทุกวันนี้ถามว่าพี่กลัวโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหมเนี่ยนะคะพี่ไม่กลัว
ก็มียาดีมีมีอาหารเสริมดี
อ่าแล้ว พี่มีอาหารเสริมที่ดีด้วย แต่ว่าถ้าสมมติพี่จะมีอันเป็นไปอย่างรวดเร็วที่ไม่ถึงร้อยเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
ก็คืออุบัติเหตุเท่านั้น
อ๋ออ่าฮะ
นะแต่อุบัติเหตุพี่ก็ไม่ใช่คนประมาท
ซึ่งเราก็ไม่เสี่ยง
ใช่เราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันเสี่ยง
อืม ใช
พี่ไม่ได้ไปปีนไปป่ายไปอะไรต่างไงที่ไหนอย่างไร
่ ก็คือการมีสติในการจะใช้ชีวิต
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพไม่ทำร้ายร่างกายไม่เสพสุขจนเกินเกินขนาด
แล้วพี่ก็ถึงแม้จะมีโรคเบาหวาน
ครับ
พี่ก็หาหมอทุกสองเดือน
ก็ควบคุมได้
อ่าแล้วหมอให้ใช้ยาอะไรเราก็ใช้แล้วบิมพี่ก็ใช้อยู่
อือฮึ ครับ
นะคะ และในขณะเดียวกันพี่ก็ตรวจเช็คร่างกายประจำปี
อ
นะมีแพ็ค
ืม
มีแพ็กเกจที่เขาให้ตรวจ
ใช่ใช่
เราก็ตรวจคือเราไม่ไปยึดทัศนคติที่ว่าตรวจทำไมตรวจเดี๋ยวก็เจออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่พี่คิดว่าจำเป็นต้องตรวจเพราะถ้าเจออยากให้เจอมันในช่วงของ
เออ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 
primary
ครับ
ก็คือช่วงต้นๆแล้วก็แก้ไขได้
ก็แก้ไขได้ สุขภาพกายเนี่ยคุณหมอตรวจได้เช็คได้แต่ที่สำคัญเลยอาจารย์เสรีเนี่ยยังดูสดใสเพราะว่าจิตใจด้วยนะ
พี่เป็นคนไม่เครียดพี่เป็นไม่จำเนียน
เออ แม่จำเนียนจะเป็นคนยังไงคะ
อ่าคือแม่จำเนียนเนี่ยเขาจะมีคำไทยซึ่งไม่รู้มาจากไหนนะคะ
เออเออ
ปลงซะเถอะแม่จำเนียนเนี่ยนะฮะ
เออ
เชื่อหัวไอ้เรืองพี่ทำแล้วตกลงไอ้เรืองนี่มันใครทำไมต้องเชื่อมันด้วย
คือใคร เออแล้วแม่ไอไอเรืองกับแม่จำเนียนรู้จักกันไหม
แล้วพอ พอปลงเนี่ยทำไมต้องเป็นแม่จำเนียนปลงซะเถอะแม่จำเนียน
คืออะไรที่มันเกินไปซะก็ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปทำอะไรมัน
อ่า พี่ปลงง่ายจริงๆ
อืมอืม
ของแตกหักเสียหายคนรักจากไปอะไรไม่เคย
ครับ
ไม่เคยเอามาเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองเสียงานเสียการเสียอารมณ์ค่ะ
อืมนั่นเป็นเรื่องราวนะครับที่แฟนๆรายการของเรารู้จักเรื่องราวของอาจารย์เสรีอยู่แล้วแต่หลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยได้สัมผัสกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของโรคที่มันเกิดมาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเช่นภูมิแพ้ข้อเข่าเสื่อมอะไรต่างๆเหล่านี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราลองไปฟังดูจากคนที่มีประสบการณ์กันครับ ใครเป็นคนบอกว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมครับ
เอ่อ เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วนะคะ เอ่อมีอาการปวดบวม บวมเหมือนเข่าช้างเลยค่ะ
บวมสองข้างข้างเดียวครับ
ค่ะ ข้างโทษนะคะ ข้างเดียวค่ะ บวมออกมาหนาขนาดนี้เลยค่ะ
จากสาเหตุอะไรครับ
บวม เออไม่ทราบค่ะ อยู่ใหม่ๆเนี่ยก็จะเจ็บเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วต่อมาเนี่ยมันบวมเองเลยค่ะ ค่ะ
อ่า
เราก็เลยไปไปหาหมอ หมอก็เจาะเอาน้ำออก ค่ะแล้วก็อัดยาสีขาวๆเข้าไป
อืม
ค่ะแล้วก็ให้ยาเป็นเม็ดๆมาทาน บอกว่าอันนี้แก้อักเสบ อันนี้แก้ปวด
แล้วบอกว่าเป็นอะไรครับ
แล้วก็บอกว่าข้อเข่าอักเสบ
ข้อเข่าอักเสบอืม
ค่ะ ข้อเข่าอักเสบนะคะ ถ่ายเอ็กซเรย์อะไรด้วย ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็รักษา รักษาโดยทางการแพทย์เนี่ยมา อีกประมาณ ไม่ถึงปีค่ะ
ครับ
เป็นอีก
อืม
เป็นจนกระทั่งเดินไม่ได้
ไม่ได้ล้มไม่ได้ไปกระแทก
ไม่ล้มค่ะ
ไม่ได้เอ่อเรียกว่ามีอาการอย่างอื่นที่มารบกวน
ค่ะอยู่ดีๆ
แบบไม่มีสาเหตุเลย
ค่ะอยู่ดีๆ
เออ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วครั้งที่สองเป็น หลังจากไปรักษาโรงพยาบาลค่อยยังชั่ว ก็ กลับมาทำงาน วันที่กลับมาทำงานเนี่ย ก็ยังเดินไม่ค่อยถนัด เพื่อนๆเอารถเข็นค่ะ เอ่อเอารถเข็นมารับเราอะค่ะ
ครับ
ใจนี่หล่นตุ๊บเลยค่ะ อุ้ยเราจะพิการแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อพอเห็นรถเข็นก็เลยตกใจ
ค่ะ ตกใจค่ะ หลังจากกลับจากนั้นไปประมาณเจ็ดวัน ก็ได้ศึกษาก็มาพบบิม
อ่า
พอพบบิมแล้วก็สั่งซื้อ เอ่อทานวันละ สี่เม็ด
ครับ
เช้าสองตื่นขึ้นมาทานเลยสองเม็ด ก่อนนอนอีกสองเม็ด
อืม อือหือ
ก่อนหน้านั้นที่ออกจากโรงพยาบาลมานี่ เวลาจะขึ้นบันไดต้องใช้ข้อศอกช่วย
อืม
กับราวบันได เพื่อพยุงไม่ให้ตรงนี้ปวด
ครับ
ค่ะ แต่หลังจากทานนี้ได้ อาการปวดนั้นค่อยทุเลาอย่างมาก อย่างมากๆเลยนะคะ
อืม
มีความรู้สึกเลยค่ะแล้วก็ทานต่อเนื่องไปอีกสักประมาณเดือนหนึ่ง สี่เม็ดนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ลดลงมาเหลือสองเม็ด
อืม
เพราะว่าขอคำแนะนำ ค่ะก็ลดลงมาเหลือสองเม็ดแล้วก็ทานมา ได้สักประมาณ สองปี
โอ้
หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นสีเขียว
สองปีมาแล้ว
ค่ะ สองปีมาแล้วนะคะตอนเอ่อตอนนั้นที่ที่ที่พูดสตาร์ทนั่นนะคะ
อ่าฮะ
พอสองปีจะเป็นสีสีชมพู
ครับ
หลังจากนั้นสีเขียวมาจนปัจจุบัน
เป็นปีที่
ห้า
ปีที่ห้าแล้วนะครับทุกวันนี้เดินได้คล่อง
ไม่เดินได้คล่องเฉยๆนะคะกระโดดจ้ำให้ดูยังได้เลย
ว้าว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 